โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเติมเกมของ Garena Free Fire นะ และอยู่กับ ไอ ดี น้องคนนี้เลยครับ ไอโนเต้ก็อตนะครับผม น่าจะอ่านอย่างนี้นะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่เขาเม้นต์มานะฮะ ก็เป็น ยู ไอ ดี ของเขานะ ผมก็ได้ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่รหัสบัตรกันเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเติมเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เป็น หกสิบแปด เพชรนะฮะ จากกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เราไปดูคลิปกันเลย โอเคครับ เพื่อนๆก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NUNI นะ จากต้นคลิปก็น่าจะเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีนะ ที่ได้รับเพชรจากเราไปนะครับ และคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม และวันนี้นะ เราก็จะมาทำกิจกรรมนะครับ อยู่ในหน้า Lucky Royal นะฮะ กดเข้ามาครับผม นี่ก็เป็นแฟชั่น Diamond Royal ใหม่ Dragon Spy สายลับสาวนะครับผม เหลือเวลาอีกแค่ สี่ วันนะ เป็นท้ายซีซั่นแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามีบัตรฟรีอยู่ ยี่สิบห้า ใบนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ มาสุ่มกันเลยนะ ตอนนี้คะแนน lucky เราเหลือศูนย์เท่านั้นนะครับผม จัดมาเลยฮะ สิบ ครั้งแรก ได้อะไรครับผม โอ้โห ได้แต่ของเกลือนะครับ เรียบร้อยครับ กดตกลงฮะ และ สิบ ครั้งที่สองครับผม จัดมา โอ้โห ของม่วงหรือเปล่า ของม่วงทั้งนั้นนะครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะ แล้วก็เหลือเศษอีก ห้า ใบนะครับผม เดี๋ยวเปิดทีละครั้งกันเลยดีกว่านะ ครั้งแรกครับ จัดมา ของสีม่วง เรียบร้อยเป็นเสื้อดอกไม้ไฟหญิงนะครับผม กดตกลง กดมาครับ ออกหรือเปล่า โอ้โห ของม่วงอีกแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้เราเหลือ สาม ใบนะ เดี๋ยวเรารับของฟรีไปอีกหนึ่งนะครับ จัดมาฮะ ของเทาครับผม เรียบร้อยเป็นรองเท้า สาม วันนะ สามใบสุดท้ายจัดมาเลย โอ้โห เซตดอกไม้ไฟอีกแล้วครับผม ซื้ออีกหนึ่งครั้งครับ ของเทาครับผมเป็นนาฬิกาตรวจจับนะ ครั้งสุดท้ายฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับผมเป็นตัวสัมภาระแผนที่สมบัตินะ กดตกลงครับผม หมุนครบ ยี่สิบห้า ครั้งพอดีนะ ครั้งสุดท้าย เรียบร้อยนาฬิกาตรวจจับนะ ตอนนี้บัตรฟรีเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็ยังไม่ได้สายลับมังกรนะเดี๋ยวรอชุดนี้เข้าผลึกคิดตันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการแลกนะเพราะว่าตอนนี้เรามีผลึกคิดตันอยู่สามอันนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็เป็นการสุ่มตู้ไดมอนด์รอยอนนะเพื่อนๆก็อาจจะเห็นบัตรกาลิน่าที่ซ่อนอยู่ในคลิปนะก็เป็นเพชรนะครับหกสิบแปดเพชรนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากพลาดข่าวสารหรือคลิปใหม่ๆนะก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย